ท่านผู้ชมสามารถรับชมข่าวท้องถิ่นได้ทางช่อง สี่ เพชรบุรีเคเบิลทีวี ในช่วงแรกเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ช่วงต่อไปเวลา หนึ่งนาฬิกา หกนาฬิกา และ สิบสามนาฬิกา โดยสามารถรับชมย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช พี ซี ที วี สองศูนย์หนึ่งแปด
ข้างในมีห้องแอร์ไว้สำหรับรองแขกผู้มีเกียรติสมมุติว่าอาอากาศร้อนมันก็มาทานได้ แล้วก็อย่างเมนูแนะนำอาหารของเราวัตถุดิบที่มาคือเนื้อปูแกะใหม่ๆทุกวัน หอยตลับผัดน้ำพริกเผาเป็นเมนูแนะนำที่ร้าน มาใหม่ทุกวันปลาก็มาใหม่ทุกวัน แล้วก็มีอาหารปลา มีแกงเนื้อ มีแกงป่าไก่บ้าน มีเนื้อแดด มีทุกอย่าง เมนูแนะนำของร้านที่ลูกค้าสั่งประจำก็คือปลากระพงนึ่งมะนาว เนื้อปูดผงกะหรี่ แล้วก็ปลาทูแดดเดียว ปลาหมึกทอดกระเทียม ร้านเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมง ถึงเที่ยงคืนนะคะ ร้านตั้งอยู่ตรงโพไร่หวาน ถ้าสังเกตง่ายๆก็ข้าม ข้ามสะพานรถไฟมา ประมาณ สองร้อย เมตร ร้านจะอยู่ขวามือ ถ้ามาจากหาดเจ้าก็เลยหน้าราชภัฏมา เลยตลาดทุ่งลมมา ร้านจะอยู่ซ้ายมือค่ะ ค่ะสำหรับ ลูกค้าที่ว่าอยากจะมาทานอาหารแบบมีเด็กๆหรือเป็นครอบครัวหรือ วันเกิดกินแชร์ก็มาสำรองจองโต๊ะได้ข้างในนี่เรารับลูกค้าได้ประมาณห้าสิบคน ข้างนอกได้อีกห้าสิบคนค่ะ คือ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สอง ค่ะ สำรองจองโต๊ะได้เลยค่ะ
สนับสนุนช่วงรายการข่าวโดย พี เอส House บริการห้องพักราคาประทับใจ
สวัสดีค่ะ มาติดตามชมข่าวกับทีมข่าวเพชรบุรีเคเบิลทีวี เริ่มข่าวแรกกันที่เทศบาลตำบลท่ายางจัดโครงการจิตอาสา Big Cleaning Day เราทำความดีด้วยหัวใจ เฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล เมื่อเวลา เก้านาฬิกาวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายประทีป นทีทวีวัฒน์ นายอำเภอท่ายาง เป็นประธานเปิดโครงการจิตอาสา Big Cleaning Day เราทำความดีด้วยหัวใจ โดยมีนางนฤมลกิจพ่วงสุวรรณ นายกเทศมนตรีตำบลท่ายาง พร้อมคณะผู้บริหาร สมาชิกสภา หัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำชุมชนและจิตอาสาเข้าร่วมงาน ที่บริเวณถนนสายชลประทานบ้านโรงนอกสามัคคี ตำบลท่ายาง อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี นายประทีป นทีทวีวัฒน์ นายอำเภอท่ายาง เปิดเผยว่า เนื่องจากวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล รัชกาลที่สิบ อำเภอท่ายางจึงได้ร่วมกับเทศบาลตำบลท่ายาง และจิตอาสาอำเภอท่ายาง ร่วมกันจัดกิจกรรมจิตอาสา Big Cleaning Day เราทำความดีด้วยหัวใจในครั้งนี้ขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล สำหรับกิจกรรมภายในงาน ข้าราชการและจิตอาสาได้ร่วมกันทำความสะอาด โดยการแผ้วถางวัชพืชริมคลองชลประทาน และร่วมกันเก็บขยะมูลฝอยบริเวณริมถนน เพื่อเป็นการปรับปรุงภูมิทัศน์ให้เกิดความสวยงาม และร่วมกันสร้างเมืองท่ายางให้เป็นเมืองที่น่าอยู่ต่อไป คณะอนุกรรมการติดตามและประเมินผลการดำเนินงาน To be Number One ระดับจังหวัด เดินทางมาประเมินผลการดำเนินงาน โครงการ To be Number One ของจังหวัดเพชรบุรี นายพีรพัฒน์พรสิริเลิศกิจ ผู้ทรงคุณวุฒิกระทรวงแรงงาน พร้อมคณะอนุกรรมการติดตามและประเมินผลการดำเนินงาน To be Number One ระดับจังหวัด เดินทางมาประเมินผลการดำเนินโครงการ To be Number One ของจังหวัดเพชรบุรี โดยมีนายภัคพงษ์ทวีพัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี พร้อมคณะกรรมการโครงการ To be Number One จังหวัดเพชรบุรี ให้การต้อนรับและนำเสนอผลการดำเนินงาน ให้คณะผู้ติดตามประเมินผลโครงการได้รับทราบ ณ ห้องประชุมสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเพชรบุรี ซึ่งหลังจากที่รับฟังการนำเสนอผลการดำเนินงานโครงการ To be Number One จังหวัดเพชรบุรีแล้ว นายพีรพัฒน์พรสิริเลิศกิจ ผู้ทรงคุณวุฒิกระทรวงแรงงาน และคณะกรรมการติดตามผลการดำเนินงานโครงการ To be Number One ได้ลงตรวจพื้นที่จริง เพื่อตรวจสอบการดำเนินงาน โดยเฉพาะความก้าวหน้าในการบริหารจัดการที่จะคืนคนดีสู่สังคม เพื่อเก็บคะแนนประเมินในรอบแรก พร้อมกล่าวแสดงความชื่นชม การดำเนินงานของโครงการ To be Number One จังหวัดเพชรบุรี และขอให้รักษามาตรฐานไว้ให้ได้โดยตลอด สำหรับจังหวัดเพชรบุรีได้เข้าร่วมการประกวดในประเภทจังหวัด To be Number One กลุ่มต้นแบบระดับทอง และได้รับรางวัลต้นแบบระดับทอง ซึ่งจังหวัดเพชรบุรีสามารถรักษามาตรฐาน ได้รับรางวัลต้นแบบระดับทองเป็นปีที่สามติดต่อกัน ส่วนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ จังหวัดเพชรบุรีตั้งเป้าจะเป็นจังหวัดต้นแบบระดับทอง ติดต่อกันเป็นปีที่สี่ ขนส่งจังหวัดเพชรบุรีเชิญชวนประมูลเลขทะเบียนรถ หมวดกไก่ทอทง การเงินมั่งคั่งธุรกิจยั่งยืน โดยจะทำการประมูลในวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ สิงหาคมนี้ ณ โรงแรมรอยัลไดมอนด์ นางสาวดารณีสายสุวรรณ ขนส่งจังหวัดเพชรบุรี เปิดเผยว่า กรมการขนส่งทางบกได้เปิดประมูลป้ายทะเบียนรถจังหวัดเพชรบุรี หมวดอักษรกทที่มีความหมายว่าการเงินมั่งคั่ง ธุรกิจยั่งยืน รวมถึงเลขสวย ทั้งเลขแฝดเหมือนกันสี่ตัว เลขตอง เลขคู่ หรือเลขนำโชคยอดนิยม ซึ่งจะเป็นการเสริมสิริมงคลต่อผู้ใช้ โดยรายได้จากการประมูลหมายเลขทะเบียนรถทั้งหมด จะนำเข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน ทั้งนี้การประมูลหมายเลขทะเบียนรถในครั้งนี้ จะดำเนินการสองวิธี คือวิธีเสนอราคาด้วยวาจาที่โรงแรมรอยัลไดมอนด์ และทางระบบอินเทอร์เน็ต ดับเบิลยู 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 ดอท ทะเบียนรถ ดอท คอม โดยจะเปิดประมูล สอง วัน คือวันที่ ยี่สิบเก้า และวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสาม ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไป โดยป้ายทะเบียนรถที่ประมูลได้ สามารถนำไปใช้ได้ทั้งรถใหม่และรถเก่า สำนักงานขนส่งจังหวัดเพชรบุรี จึงขอเชิญชวนประชาชนที่สนใจ เข้าร่วมงานประมูลทะเบียนรถป้ายมงคลและเลขสวยของจังหวัดเพชรบุรี โดยสามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่สำนักงานขนส่งจังหวัดเพชรบุรี หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม สอง สี่ สอง ห้า สาม ห้า หก ศูนย์ สาม สอง สี่ สอง แปด ศูนย์ แปด เจ็ด สาขาอำเภอชะอำโทร ศูนย์ สาม สอง สี่ เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก ศูนย์ สาม สอง สี่ เจ็ด สอง ศูนย์ ห้า ห้า หรือทาง เฟซบุ๊ก สำนักงานขนส่งจังหวัดเพชรบุรี หรือสายด่วน หนึ่งห้าแปดสี่
สำนักงานขนส่งจังหวัดเพชรบุรีก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ เข้าร่วมประมูลหมายเลขทะเบียนเลขเลขสวยนะคะ ในวันที่ ยี่สิบเก้า แล้วก็วันที่ สามสิบ สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ห้องนพรัตน์นะคะ โรงแรม รอยัลไดมอนด์นะคะ ซึ่ง การประมูลนะคะ ก็หมวดอักษรกทนะคะ การเงินมั่งคั่งธุรกิจยั่งยืนนะคะ อันนี้ก็อยากให้ชาวขนส่งเพชรบุรีนะคะ รักเพชรบุรีนะคะ ก็มาร่วมกันใช้ ป้ายทะเบียนเพชรบุรีนะคะ แล้วก็ร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลในครั้งนี้ด้วยค่ะ ขอเรียนเชิญทุกๆท่านนะคะ ค่ะท่านที่สนใจนะคะ แต่ว่าท่านสามารถที่จะ มาลงทะเบียนนะคะ ล่วงหน้าได้ที่สำนักงานขนส่งจังหวัดนะคะ เพชรบุรี แล้วก็หากมี สอบถามนะคะ ข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ที่สายด่วน หนึ่งห้าแปดสี่ นะคะ หรือทางโทรศัพท์นะคะ หมายเลข ศูนย์ สาม สอง สี่ สอง ห้า สาม ห้า หก นะคะ หรือ ศูนย์ สาม สอง สี่ เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก ค่ะ ก็ได้ ตลอดนะคะ ทั้งที่มาที่สำนักงานขนส่งจังหวัดเพชรบุรี หรือที่สำนักงานสาขาชะอำได้เลยนะคะ
ความคืบหน้ากรณีสาวบรรลาดที่ถูกกลุ่มคู่อริใช้ปืนตบหน้ากลางลานจอดรถไถวัสดุ ล่าสุดผู้ก่อเหตุเข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วค่ะ จากกรณีเมื่อช่วงค่ำวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา ได้เกิดเหตุทะเลาะวิวาท และมีการใช้อาวุธปืนทำร้ายร่างกายนางขวัญตาวังผล อายุ สามสิบเก้า ปี ชาวตำบลเวียงคอย อำเภอเมืองเพชรบุรี และนางสาวนงนภัสธรรมสัง อายุ ยี่สิบสาม ปี ได้รับบาดเจ็บ ก่อนที่ผู้ก่อเหตุจะหลบหนีไปนั้น ล่าสุดเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรบ้านลาด ได้สืบสวนจนทราบว่าผู้ก่อเหตุคือนายสหรัฐศรีถม อายุ ยี่สิบห้า ปี อยู่บ้านเลขที่ ห้าสิบแปด หมู่ สี่ ตำบลบ้านทาน อำเภอบ้านลาด จังหวัดเพชรบุรี จึงได้นำเอกสารหลักฐานไปขออำนาจศาลจังหวัดเพชรบุรี เพื่อขอออกหมายจับ และศาลจังหวัดเพชรบุรีได้อนุมัติหมายจับที่ หนึ่งเก้าเจ็ดทับสองพันห้า ร้อยหกสิบสาม ลงวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในข้อกล่าวหา มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต พาอาวุธปืนไปในเมือง หมู่บ้าน หรือทางสาธารณะ โดยไม่ได้รับอนุญาตให้มีอาวุธปืนติดตัว โดยไม่มีเหตุจำเป็นเร่งด่วนตามสมควรแก่พฤติการ โดยไม่มีเหตุสมควร ทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจ กระทั่งในช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม นายสหรัฐศรีถม ผู้ต้องหาตามหมายจับ ได้เข้ามามอบตัวกับร้อยตำรวจโทเจตพัฒน์ทองงามตระกูล พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรบ้านลาด โดยเบื้องต้นให้การรับสารภาพว่าในวันเกิดเหตุนางขวัญตาได้ทะเลาะทางวาจากับพนักงานหญิงในไทยวัสดุ เนื่องจากนางขวัญตาหึงหวงสามี จนพนักงานหญิงเกิดความหวาดกลัว และโทรตามตนให้มารับ เมื่อตนมาถึงจึงได้เข้าไปพูดคุย แต่ถูกนางขวัญตาเข้ามาค้ำคอ จึงชักปืนที่นำติดตัวมาด้วย ตบนางขวัญตาและนางสาวนงนภัสจนเกิดความชุลมุนดังกล่าว ทั้งนี้พันตำรวจเอกเชิญพลายมี ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบ้านลาดเปิดเผยว่า คดีดังกล่าวอยู่ในความสนใจของประชาชน อีกทั้งพลตำรวจโทธนาชูวงศ์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดได้กำชับให้ดำเนินการอย่างเข้มงวดรัดกุม ซึ่งเบื้องต้นผู้ต้องหาได้เข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้ว และให้การรับสารภาพ จากนี้ไปทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะทำการรวบรวมพยานแวดล้อมต่างๆเพิ่มเติม เพื่อให้ความเป็นธรรมกับคู่กรณีทั้งสองฝ่ายต่อไป
คดีนี้เนี่ยตอนนี้ถึงไหนแล้วครับ
คือคดีนี้นะครับทางทางผู้บังคับบัญชาระดับภาคคือท่านผู้บัญชาการภาคเจ็ด แล้วก็ระดับจังหวัดก็คือท่านผู้บังคับการให้ความสนใจนะครับเร่งรัดให้เรารวบรวมพยานหลักฐานเพื่อให้ความเป็นธรรมกับคู่กรณี ก็หลังจากรวบรวมพยานหลักฐานแล้วนะครับก็ได้ยื่นคำร้องต่อศาลขอออกหมายจับผู้ต้องหา
ครับ
แล้วก็กดดันผู้ต้องหาทุกรูปแบบนะครับออกสืบสวนตามญาติพี่น้องตามเพื่อนฝูงที่ว่าผู้ต้องหาไปกบดาวอยู่จนผู้นี้ สิบเจ็ดนาฬิกาผู้ต้องหาก็เข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวนครับ
ครับ เอ่อการให้การในชั้นต้นผู้ต้องหาสารภาพหรือหรือยังไง
ครับก็ก็รับสารภาพนะว่าเกิดจากบันดาลโทสะทะเลาะวิวาทกันอะไรกันอะไรประมาณนี้
ครับเป็นเหตุจากฝ่ายหญิง
ก็ก็ยังไม่รู้ก็ต้องรวบรวมหลักฐานคือก็แต่เราก็ให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะครับให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย
ฝ่ายหญิง
พอละ
ช่วงนี้ติดตามชมข่าวบริการค่ะ
สนับสนุนข่าวโดยเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์สาขาโรบินสันเพชรบุรี สอบถามโปรแกรมหนัง โทร ศูนย์ สาม สอง สี่ เก้า หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง
ข้างในมีห้องแอร์ไว้สำหรับรองแขกผู้มีเกียรติสมมุติว่า อากาศร้อนมันก็มาทานได้แล้วก็อย่างเมนูแนะนำอาหารของเราวัตถุดิบที่มาคือเนื้อปูแกะใหม่ๆทุกวันหอยตลับผัดน้ำพริกเผาเป็นเมนูแนะนำที่ร้าน มาใหม่ทุกวันปลาก็มาใหม่ทุกวันแล้วก็มีอาหารปลามีแกงเนื้อมีแกงป่าไก่บ้านมีเนื้อแดดมีทุกอย่างเมนูแนะนำของร้านที่ลูกค้าสั่งประจำก็คือปลากระพงนึ่งมะนาวเนื้อปูดผงกะหรี่แล้วก็ปลาทูแดดเดียว ปลาหมึกทอดกระเทียม ร้านเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมง ถึง เที่ยงคืนนะคะร้านตั้งอยู่ตรงโพไร่หวานถ้าสังเกตง่ายๆก็ข้าม ข้ามสะพานรถไฟมา ประมาณสองร้อยเมตรร้านจะอยู่ขวามือถ้ามาจากหาดเจ้าก็เลยหน้าราชภัฏมา เลยตลาดทุ่งลมมาร้านจะอยู่ซ้ายมือค่ะ ค่ะสำหรับ ลูกค้าที่ว่าอยากจะมาทานอาหารแบบมีเด็กๆหรือเป็นครอบครัวหรือ วันเกิดกินแชร์ก็มาสำรองจองโต๊ะได้ข้างในนี่เรารับลูกค้าได้ประมาณห้าสิบคนข้างนอกได้อีกห้าสิบคนค่ะ คือศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สองค่ะสำรองจองโต๊ะได้เลยค่ะ
โฉมใหม่กล่องรับสัญญาณดาวเทียมเพชรบุรีเคเบิลทีวีสามารถติดตั้งได้ทุกพื้นที่ทั่วจังหวัดเพชรบุรี ติดตั้งง่ายความคมชัดในระดับ เอช ดี พร้อมช่องรายการกว่า สองร้อยห้าสิบ ช่อง ในชุดประกอบด้วย หนึ่ง กล่องรับสัญญาณ สอง หน้าจานพร้อมหัวรับสัญญาณ แอล เอ็น บี สาม สายสัญญาณ หนึ่ง เส้นพร้อมอุปกรณ์ติดตั้ง สี่ รีโมท รับชมข่าวรอบโลก วาไรตี้ สี่ภาค การ์ตูน การศึกษา ภาพยนตร์ กีฬา ข่าวท้องถิ่นทั่วไทย พร้อมช่องรายการที่น่าสนใจจากทาง ซี แซด Vision
ไม่ต้องเยอะ มีออทิสติกยังมาขอดูงานผมยังรับเลยครับ เด็กดีใจอะไรเงี้ยเอ้ย
Gonna put the diaper back on the uh, blow by projection.
ใช่ไหมคะ โอเคค่ะอาตบมือให้น้องลูกปัดหน่อยค่ะ
เดี๋ยวนี้ช่วงนี้เราก็จะเห็นข่าวเรื่องแบบทิ้งน้องหมาหรือหรือ
The best outcome the global community could hope for is probably just for the status
รีดนมค่ะคุณยาย
โรงรีดนมเลยนะคะ กว่าจะได้น้ำนมอันมีประโยชน์ที่เราดื่มมันมีกระบวนการนะ
ยินดีที่ได้พบคุณอีก
ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้ฟรีค่าติดตั้ง จ่ายเพียงค่าประกันอุปกรณ์ หนึ่งพัน บาท สามารถผ่อนชำระได้ ห้า งวด อุปกรณ์เสียเปลี่ยนใหม่ทันที ตลอดระยะเวลา สอง ปีเต็ม ค่าบริการรายเดือน สามร้อย บาท พร้อมการดูแลตลอดอายุสมาชิก สนใจติดต่อสอบถามได้ที่เพชรบุรีเคเบิลทีวี โทร ศูนย์ สาม สอง สี่ สอง ห้า หก หก หก
พี เอส House ห้องพักกลางเมืองราคาประทับใจ ห้องพักรายวันเพียงวันละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท พิเศษห้องพักชั่วคราวเหลือเพียง สองร้อย บาท จากราคาปกติ สองร้อยห้าสิบ บาท พี เอส House ตั้งอยู่หมู่ที่สอง ตำบลโพไร่หวาน ทางไปราชภัฏเพชรบุรี ข้ามทางรถไฟไปประมาณ ห้าร้อย เมตร อยู่ทางขวามือ สำรองห้องพักได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม สอง สี่ เจ็ด สาม สี่ เจ็ด ห้า และ ศูนย์ แปด แปด หก ห้า เก้า สาม หก สาม แปด คุณพุทธิพงศ์ผู้จัดการ พี เอส House
ทั้งหมดก็เป็นข่าวที่น่าสนใจในวันนี้ ท่านผู้ชมสามารถติดตามข่าวย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช พี ซี ที วี สองศูนย์หนึ่งแปด สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
รถอะไรครับผม
เจ้าที่ไปไปประชุม
กระบะนะครับ อยู่บริเวณไหนของท่าซิกครับผม
เยโรมา
ทางลงวัดท่าซิกนะครับ เป็นรถอะไรครับผม กระบะสีอะไรครับไปสักครู่นะ
ศูนย์รับแจ้งเหตุ หนึ่งเก้าหนึ่ง จัดตั้งขึ้นเพื่อรับแจ้งเหตุในทุกกรณี ไม่ว่าจะเป็นเหตุอาชญากรรม อุบัติเหตุ หรือแม้กระทั่งการขอความช่วยเหลือในเรื่องต่างๆ โดยในส่วนของจังหวัดเพชรบุรี มีพื้นที่รับผิดชอบทั้งหมด หกพันสองร้อยยี่สิบห้า ตารางกิโลเมตร ประชากรกว่า สี่แสน คน
สำหรับศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งจังหวัด ตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรีครับก็จัดตั้งขึ้นเพื่อรับแจ้งเหตุด่วนเหตุร้าย ที่ประชาชนไปประสบประสบ เหตุต่างๆพวกนี้นะครับ แล้วก็แจ้งมาที่ศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งจังหวัดเพชรบุรีนะครับซึ่งศูนย์ หนึ่งเก้าหนึ่งจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยนะครับก็มีพื้นที่รับผิดชอบทั้งหมดเนี่ยนะครับ หกพันสองร้อยยี่สิบห้า ตารางกิโลเมตร ประชากรที่อาศัยอยู่ในจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยก็รวมทั้งสิ้นก็อยู่ประมาณ สี่แสนแปดหมื่น กว่าคนนะครับ รวมถึงประชาชนที่ สัญจรไปมาเส้นเพชรเกษมเป็นหลักนะครับวันละเป็นหมื่นๆคนอีกนะครับ
ในส่วนของการทำงานของเจ้าหน้าที่ภายในศูนย์นั้น พันตำรวจเอกสมเด็จทิตวัฒนสกุล รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรีเปิดเผยว่า เมื่อประชาชนโทรศัพท์เข้ามา ทางเจ้าหน้าที่จะทำการรับแจ้งและบันทึกข้อมูลจากผู้แจ้ง จากนั้นจะวิทยุไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อเขาให้การช่วยเหลือประชาชนที่โทรศัพท์เข้ามาในทันที ซึ่งขั้นตอนการบันทึกข้อมูลและแจ้งข้อมูลไปถึงผู้ปฏิบัติงานจะใช้เวลาเพียงหนึ่งนาทีเท่านั้น
ที่เห็นอยู่ในนี้นะครับก็คือห้องปฏิบัติการของศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉินหนึ่งเก้าหนึ่งเพชรบุรีนะครับซึ่งจะมีการแบ่งคอนโซลออกเป็นคอนโซลต่างๆนะครับด้านหน้านี่ก็คือคอนโซลที่เป็น เจ้าหน้าที่ทำหน้าที่รับแจ้งเหตุนะครับที่ถัดไปตรงห้องกระจกนั่นคือคอนโซลของเจ้าหน้าที่วิทยุสื่อสารนะครับที่อยู่ด้านหลังนั้นก็คือตัวคอนโซลร้อยเวรผู้ผู้ควบคุมหรือที่เรียกว่า supervisor ที่จะทำหน้าที่กำกับดูแลการปฏิบัติในส่วนของศูนย์รับแจ้งเหตุหนึ่งเก้าหนึ่งตรงนี้นะครับเมื่อมีเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้นนะครับเมื่อประชาชนโทรเข้ามาที่หนึ่งเก้าหนึ่งนะครับก็จะมาติดที่เจ้าหน้าที่แต่ละคนเนี่ยโดยอัตโนมัตินะครับ เจ้าที่ก็จะรับแจ้งนะครับบันทึกเหตุแล้วก็สั่งการไปยังสายตรวจ นะครับหรือหน่วยที่มีหน้าที่ให้ความช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นรถพยาบาลรถดับเพลิงไปให้ความช่วยเหลือได้ทันทีนะครับขั้นตอนในการรับแจ้งนะครับการสั่งการตรงนี้จะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่งนาทีเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับให้คำยืนยันกับพี่น้องประชาชนได้เลยว่าเมื่อโทรเข้ามาที่หนึ่งเก้าหนึ่งที่นี่นะครับจะสั่งการไปโดยเฉลี่ยภายในหนึ่งนาทีข้อมูลจะถูกส่งไปถึงผู้ปฏิบัตินะครับจะมีสายตรวจรถพยาบาลรถดับเพลิงไปให้ความช่วยเหลือทันทีครับ
ประชาชนที่โทรศัพท์เข้ามาแจ้งเหตุที่ศูนย์รับแจ้งเหตุ หนึ่งเก้าหนึ่ง ควรควบคุมสติและแจ้งรายละเอียดให้ครบถ้วน ซึ่งหากเป็นเหตุที่เกี่ยวกับอาชญากรรม ขอให้จำตำหนิรูปพรรณสันฐานของคนร้าย รายละเอียดของยานพาหนะ รวมถึงเส้นทางที่ใช้ในการหลบหนี ในส่วนของการขอความช่วยเหลือหากเป็นภายในบ้าน ขอให้ระบุรายละเอียด ทั้งบ้านเลขที่ ถนน หมู่ ตำบล อำเภอ รวมถึงจุดสังเกตใกล้เคียง และหากเป็นการขอความช่วยเหลือด้านอื่นๆที่เกิดบนถนน ก็ขอให้แจ้งรายละเอียดโดยเฉพาะหลักกิโลเมตร
เมื่อท่านแจ้งเหตุเข้ามาที่หนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ยในประเด็นแรกเลยอย่าตกใจ นะครับขอให้ควบคุมสติของตนเอง และแจ้งเหตุกับเจ้าหน้าที่ว่ามีเหตุอะไร เกิดขึ้นที่ไหน นะครับ รายละเอียดของเหตุเป็นอย่างไร ซึ่งตรงนี้เจ้าหน้าที่เขาจะถาม ไปยังผู้แจ้งอยู่แล้วนะครับ นะฮะท่านก็ตอบคำถามตามที่เจ้าหน้าที่ได้ซักถาม นะฮะกรณีเป็นเรื่องของอุบัติเหตุ นะครับแจ้งด้วยว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือไม่นะครับเจ้าที่จะได้รีบไปช่วยชีวิตผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ กรณีเป็นเหตุเกี่ยวกับอาชญากรรม นะครับฉกชิงวิ่งราว นะครับขอให้ช่วยจดจำตำหนิรูปพรรณคนร้าย นะครับยานพาหนะที่คนร้ายใช้ นะครับ เส้นทางที่หลบหนีให้ได้มากที่สุด นะครับเพื่อเป็นข้อมูลในการ สกัดจับในการติดตามคนร้ายในทันที กรณีที่ เป็นเหตุเป็นเหตุที่เกิดตาม บ้านเรือนนะครับท่านก็แจ้งว่าบ้านเลขที่เท่าไหร่หมู่ที่เท่าไหร่ นะครับตำบลอะไรอำเภออะไร นะฮะ และ บ้านของท่านนั้นเนี่ยอยู่ใกล้เคียงกับอะไรนะครับหรือที่สังเกตได้ที่จะให้สายตรวจไปถึงที่ท่านได้เร็วที่สุดเนี่ยมีอะไรบ้าง กรณีที่ประสบเหตุตามถนนหนทาง นะครับ ส่วนหนึ่งที่จะเป็นประโยชน์ในการอ้างอิงสถานที่เกิดเหตุในการแจ้งเหตุต่อเจ้าหน้าที่ ก็คือเรื่องหลักกิโลเมตร นะครับท่านอาศัยหลักกิโลเมตรในการแจ้งเหตุกับเจ้าหน้าที่นะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการซักถามที่เกิดเหตุ นานนักนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับก็จะทำให้กระบวนการรับแจ้งเหตุเป็นไปอย่างรวดเร็วให้ช่วงเวลาในการซักถามสั่งการเนี่ยสั้นที่สุดที่เหลือก็คือให้สายตรวจเดินทางไปถึงที่เกิดเหตุครับ
อย่างไรก็ตามจากสถิติที่ผ่านมา พบว่าในแต่ละเดือนยังมีผู้โทรศัพท์เข้ามาก่อกวน เดือนละไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน สาย ซึ่งการกระทำดังกล่าวถือเป็นความผิด เนื่องจากเป็นการตัดโอกาสของผู้อื่นในการขอความช่วยเหลือ หรือระงับเหตุร้ายที่กำลังจะเกิดขึ้น
แต่ส่วนหนึ่งที่เป็นเรื่องสำคัญ นะครับที่จะต้องฝากไปยังพี่น้องประชาชน อีกจำนวนไม่น้อยทีเดียวก็คือเรื่องของ การโทรก่อกวนนะครับซึ่งปัจจุบันนั้นก็ยังมีมากอยู่พอสมควรนะครับสายที่ท่านโทรเข้ามาก่อกวนด้วยความคึกคะนอง ด้วยความ สนุกสนานนะครับอาจจะเป็นการตัดโอกาสของผู้ที่กำลังเดือดร้อนจริงๆนะครับเก็บหนึ่งเก้าหนึ่งเอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉินนะครับเรามีความพร้อมในการช่วยเหลือช่วยเหลือทุกๆท่านครับ